4 ผลไม้ที่กินทั้งเปลือกยิ่งได้ประโยชน์เยอะ 1. องุ่น เปลือกคือแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะองุ่นสีเข้ม มีโพลีฟีนอลแอนโทไซยานิน และฟลาโวนอยด์สูงกว่าส่วนเนื้อมากเลยนะ ช่วยบำรุงหัวใจชะลอวัย แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กแพคติน แล้วก็เส้นใยที่จะช่วยระบบย่อยแล้วก็ผิวพรรณได้ดี 2 แอปเปิลมีใยอาหารคิดเป็นครึ่งหนึ่งของทั้งลูกเลยนะ อุดมไปด้วยวิตามิน C A แล้วก็โพแทสเซียมรวมถึงวิตามิน K ด้วย มีสารคอร์เซทิน แล้วก็โพลีฟีนอลช่วยดูแลปอดแล้วก็บำรุงสมองดูแลหัวใจ 3 ลูกแพรเปลือกอุดมไปด้วยใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำได้และไม่ละลายน้ำนะ ช่วยระบบขับถ่ายป้องกันท้องผูก และยังมีวิตามิน C K และก็ทองแดงและคอร์เซทีนนะที่ช่วยบำรุงสมอง แล้วก็ระบบประสาทลดภูมิแพ้แล้วก็หอบหืด 4 แตงโม ส่วนเนื้อขาวตรงเปลือกอุดมไปด้วยซิตรูเลตแล้วก็ที่ช่วยบำรุงหัวใจนะการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนขาของแตงโมเนี่ยยังช่วยลดความดันแล้วก็ลดการอักเสบและยังมีใยอาหารที่สูงนะ ใครเห็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ